สวัสดีค่ะทุกๆคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะในเทปนี้นะคะสำหรับเทปนี้นะคะเราก็จะมาเอาเมล็ดผักนะคะลงแปลงกันนะคะเพราะว่าเทปที่แล้วเราได้เอาเมล็ดผักนะคะอวดเพื่อนๆไปแล้วใช่ไหมคะว่า วิธีเพาะยังไงนะคะใช้เวลาเท่าไหร่นะคะก็คือวันนี้นะคะเราจะเอาเขามาลงกระถางเนาะเพราะว่าเรากลัวมันไม่เกิดนะคะเราโรยเมล็ดลงไปในกระดาษทิชชู่เยอะมากเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้มันก็เกิดการแออัดกันมากๆเลยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะเราก็เลยจะเอาเขาลงกระถางกันเนาะเพราะว่า ไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือเปล่าเนี่ย <laughs> บางทีบางรากบางอันมันเริ่มแห้งแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่โดนกระดาษเนาะวันนี้นะคะเราจะเอาลง3อย่างนะคะมีเมล็ดผักชีนะคะแล้วก็มีเมล็ดแมงลักนะคะแล้วก็มีกะเพราบ้านเขานะคะเป็นกะเพราฝรั่งนะคะเป็นเบซิลนะคะฝรั่งเนาะ มาอันนี้นะคะก็คือแปลง <laughs> ที่เราได้เตรียมรูไปแล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้เราก็จะมาเอาเขาลงกันค่ะก็จะ ใช้ เราก็จะใช้อันนี้นะคะในการ ได้ยินเสียงหมาเห่า <laughs> ในการแบบว่าปลูกเขานะคะ <laughs> เอาเขาลงไปในหลุมอย่างนี้เนาะนี่นะคะ โอ้ย ปลูกผักจะได้กินกับเขาหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนี่ยนะคะพอทิ้งเขาไว้นานบางทีแบบมันเป็นราขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ยดูสิ นี่นะคะเห็นไหม เนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาเขาลงนะคะ โอ้ยเสียวเขาไม่เกิดน่ะ เพราะเราก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยนะคะก็เป็นปีแรกนะคะที่แบบว่าทำจริงจังนะคะ กลัวรากเขาหักนะคะ <laughs> น่าสงสารตัวเองจังเลย กลัวรากเขาหักนะคะ ถ้าเขาเกิดนะ <laughs> เราค่อยมาจับเขาแยกต้นอีกที เนาะ มาเดี๋ยวเรามาทำเขาให้เสร็จเลยดีกว่านะคะ <laughs> ตื่นเต้น ตอนนี้นะคะเราก็ทำการเอาเมล็ดผักนะคะ ลงดินหมดแล้วนะคะ ทุกๆคนก็คือจะบอกว่า มันใช้เวลานานมากอะ มันยากกว่าซื้อเรามาปลูกเลยนะคะ แต่ว่าเราก็มาคอยลุ้นกันอีกทีนะคะว่าผักเรามันจะติดไหมมันจะเกิดไหมนะคะ ถ้ามันไม่เกิดนะคะบอกเลยนะคะว่าดิฉันนะคะจะไปที่ร้านค้านะคะ แล้วก็ไปซื้อนะคะแบบเป็นต้นมาปลูกเลยนะคะ แบบนั้นง่ายดีนะคะ <laughs> นะคะ แต่อันนี้ก็เป็นบททดสอบ ตัวเองเนาะว่าจะใจเย็นแค่ไหนว่าจะรอเขาได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะ เดี๋ยวก็จะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆนะคะ ได้ดูกันนะคะว่า มันสิติดบอ <laughs> นะคะ ยังไงวันนี้ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ กิจกรรมยามว่างของชีวิตนะคะ ของชีวิตเมียฝรั่งนะคะ ไปแล้วค่ะ